สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ วันนี้กินข้าวกับซาซิมินะคะ ข้าวกับซาซิมิจ้ะทุกคน บำรุงร่างกายนะจ๊ะ จะได้เฮงๆ ปังๆ พุ้นน่ะ โอ้ย จะเป็นของหลายพี่น้องเอ้ย ห้องก็แคบๆ เสวนาเนี่ยเถาะ น้ำแดงเด้อค่ะ <laughs> บ่ต้องถือสากันเด้อจ้า ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ ผ้าห่มผ้าแพร ผ้าห่ม ผ้าแพร ผ้าเช็ดตัว มีเบิดทุกอย่างจ้ะ สิเอาหยังได้เบิด เขาแถมด้วยจ้ะ วาซาบิ มีแถมวาซาบิด้วย ซื้อหน่อยๆ ส่ำกินเจ้าของจ้ะ ซื้อหลายกินบ่เบิด ญี่ปุ่นเขาสินิยมซื้อเป็นตั๋วมาหั่นจ้ะ ครอบครัวใหญ่ เขาจะซื้อเป็นโตมาหั่น สาหร่ายเราก็มีนะจ๊ะ กินก็ มันยังหนาวอยู่จ้ะ ก็เลยใส่ไปข้างนอกมาว่าหั่น อยู่ในบ้านก็ต้องใส่จ้ะ ขี้คร้านเปิดไอ้นั่นแอร์ เปิดเร็วก็เสียตังค์จ้ะ หน้าตามันก็เป็นแบบนี้นะคะ สาหร่ายทะเลเป็นแผ่นๆ จ้ะ จ้ะ สาหร่ายทะเลแบบแผ่นๆ จ้ะ บำรุงเส้นผม เอาสิมิ นินยินจ้ะทุกคน นินยินฝอย いただきます นะพี่น้อง สองจอว่าแม่นอันนี้พุ้นเด้นี่ เซเลบ สองจอเด้อจ้ะ <laughs> จอหนึ่งเรียว คลิปเรียว คลิปเฟซบุ๊ก อีกจอหนึ่งคือยูทูบนะจ๊ะ นี่จ้ะ แซลมอน สดๆ ของญี่ปุ่นจ้ะ อันนี้คือปลาไทย ปลาไทยบ้านเฮานะจ๊ะ ปลาใน เนื้อขาวๆ คือปลาในนะจ๊ะ เห็นแบบนี้ญี่ปุ่นบ่ตายไวเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ 100 ปี แก้เลี่ยน ของเขามันสด สดๆ จากห้าง แบบว่าเมืองเย็นน่ะนะ ขึ้นจมูก โอมากาเสะ อันนี้คือหัวผักกาดนะจ๊ะทุกคน ฝอยๆ แก้เลี่ยน หัวผักกาดมันสิขึ้น ปุ่นก็เลยเอามาแก้เลี่ยนจ้ะ ออกจมูก บำรุงเส้นผมพะนะ บำรุงเส้นผมพะนะ อันนี้ปลาทูน่านะทุกคน ทูน่าจ้ะ ทูน่า ปลาไทย ปลาแซลมอน ญี่ปุ่นเขาสิกะผู้หนึ่งสองคน เขาบ่เฮ็ดเหลือ จะไม่ค่อยทำกับข้าวให้เหลือ ถึงจะเป็นครอบครัวกะถ้วยซุปของไผของมันจ้ะ กับข้าวกะของไผของมัน สิบ่ได้ว่าลำเอียง <laughs> จริงๆ ลำเอียงก็มีคือกันล่ะ แต่ว่ากับข้าวนี่แบ่งถูกต้องเลย ซุปไผถ้วยไผถ้วยมันข้าว ออกจมูก เผ็ด เราหิวซะด้วย